อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้มันต้องไปทำเองค่ะ อันนี้เป็นแค่ตัวไอ
อ้าว
อ้าว
มือสั่นเลยแล้วผมถักออกมาหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ครับผมถักออกมาเป็นหน้าอย่างนี้ดิ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เกษียณสำราญนะครับลูกโตกับแม่โอนะครับวันนี้เราอยู่ที่สำเพ็งครับ
สวัสดีค่ะ
คือมีคนเขียนเข้ามาเยอะว่าอยากเห็นแม่โอพาไปช้อปปิ้งบ้างซึ่งคุณแม่อยากมาอยู่แล้วคุณแม่เลยเลือกที่นี่เลยสำเพ็งสำเพ็งมีอะไรบ้างครับคุณแม่
โอ้ยเยอะแยะเลยมีขนมมีอาหารอร่อย
ทั้งอ c เซสซอรี่แต่งตัวด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมเหมือนเดิมผมมาเดินตามอย่างเดียวครับนี่เป็นครั้งแรกครับผมได้มาเดินเล่นด้วย ไปดูว่าสำเพ็งมีอะไรบ้างครับ
มาค่ะ
โอ้กระเป๋าถักสวยจัง
เนี่ยมีทุกอย่างเห็นไหมกระเป๋ามีโบมีริบบิ้น
มาเป็น
ขอดูหน่อยนะ
ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับร้านแรกของตลาดก็เอาแล้วครับ พี่เขาถามว่าไหนโอ้คนไหนดาราคนไหนดาราผมเลยชี้ไปที่คุณแม่อ๋อใช่ใช่คนนี้ดาราคนนี้ดาราคนนี้ไม่ใช่คนนี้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  อันนี้ผู้เอาไปใช้ทำอะไรเหรอครับ
เอาไปทำที่สายคล้องแมสแต่งเสื้อผ้าอะไรพวก
นอกจากผูกแมสแล้วเอาไปทำอะไรได้อีกครับ
เอาไปเป็นผูกโบก็ได้ผูกโบผูกของขวัญเงี้ย
ของขวัญอะไรพวกนี้ขั้นหนังสืออะไรพวกนี้
โอเคอ๋ อผูกโบผูกของขวัญพันหนังสือน่ารักไหมคุณแม่ลดโลกร้อนด้วยนะเป็นถุงผ้าคล้ายเป็นเชนเข้ากับเพลงนี้เลย
เพลงอะไรอ่ะ
ยิ้มก็พอเพียงเธอโอ้เพลงนี้เพราะมากเลย
ถอยถอยอันนี้
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้มันต้องไปทำเองค่ะ อันนี้เป็นแค่ตัวไอ
อ้าว
อ้าว
มือสั่นเลยแล้วผมถักออกมาหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ครับผมถักออกมาเป็นหน้าอย่างนี้ดิ หน้าคว่ำแทน
อ๋อไม่ขายเหรออย่างเงี้ยนี่เท่าไหร่คะ
อันนี้150จ้ะ
เสียใจคือหยิบชิ้นแรกมาเขาก็ไม่ขายละคุณแม่ถักเป็นไหมครับ
โอ้ยแม่การฝีมือไม่มีเลยอ่ะขอบอก
จริงเหรอได้ครับอย่างแรกนะครับ อุ้ยกล้วยตาก
บวยก็ไม่อยาก
กล้วยตากขายถุงเท่าไหร่อะครับอันนี้ห้ามบอกว่าไม่ขายนะครับ
ขายจ้ะขายเนี่ย
อันนี้เท่าไหร่เอ่ย
ห้ามบอกห้ามบอกไม่ขาย
นี่โล120กับกล้วย
เริ่มต้นจากของกินก่อนเลยครับ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ
ใช่เวลาหิวเวลาลองท้องเนี่ยกินกล้วยแล้วมันแบบมันโอเคใช่
มันอยู่ท้องอ่ะ
ตัวจริงหล่อนะคะ
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้ยนี่มีไอ้นี่ที่ติดเสื้อใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าตัวจริงดีกว่าในทีวีแปลว่าดูในทีวีดูไม่ดี
ตัวรีดติดเสื้อ
ก็คือเราไปวางบนเสื้อเราก็รีดปุ๊บมันก็อยู่เลยอ๋อตอนผมเข้าวงการใหม่ๆแล้วก็เวลาไปคอนเสิร์ตบางทีแบบบนแจ็คเก็ตคุณแม่เขาจะหาใช่ไหมครับเขาจะรีดให้
ใช่ใช่ แม่เอามาแถวเนี้ย
อ๋อมารีดติดให้อ๋อเดี๋ยวนี้คุณแม่ไม่ค่อยชอบติดเสื้อเท่าไหร่ครับคุณแม่ก็ชอบติดตัวชอบให้ลูกอยู่ติดตัวดีกว่าติดเสื้อ คุณแม่เดินสำเพ็งบ่อยไหมครับ
อ๋อเดินไม่บ่อยเขาต้องมีคนพามาไม่มีใครพามา <laughs> มาไม่ถูกอ่ะ ถ้าเราจะซื้อแบบเยอะๆอ่ะนึกออกมาซื้อแบบ ยางมัดผมหรือกิ๊บติดผมให้เด็กเนี่ย
อ๋อ
เขาจะมาซื้อกันที่นี่ซื้อเป็นโหลอ่ะ
อ๋ออย่างนี้บางทีในเมืองเขาก็มารับของที่นี่เขาก็เอาเขาไปขายอ๋อนี่
ใช่ใช่ นี่อ่ะนี่ก็คือสีดำ
เวลาเล่นกีฬาเราต้องผูกจุกเลยครับ
ราคาไม่น่าเกลียดเนี่ย 30 บาทอ่ะซื้ออย่างนี้มาดึงมาเลยใช่ไหมคะ
30บาทนี่ไง
ยกแผงเลยค่ะ
อ๋อยกแผงโอเค
ที่คาดผมอยู่ไหนล่ะครับเอาสีดำล้วนๆนะครับ
ซื้อยางด้วย
ผมได้ที่คาดผมแล้ว
อันนี้เด็กๆฮะ60 บาทด้วยเลยอันนี้นี่ดีกว่า
อะไรคุณแม่ อันนี้โตไม่อ๋อ
อันนี้ให้สาวๆที่บ้าน
ให้หลานนึกว่าให้ผม นี่เข้ามาผมคิดว่ายังไม่ถึง1/5ของซอยเลยครับ
แวะทุกร้าน
ก็แวะทุกร้าน
นานๆมาทีอย่าให้เสีย อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้กล่องละ100ครับผม คือวันหนึ่งเราสามารถมีขนตาได้แบบไม่เหมือนกันเหรอแต่ละวัน
ได้แล้วแต่เราอยากจะแบบตาหวานตาเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยมันก็ร่วงโรยไปธรรมดามันก็ต้องใส่เพื่อเสริมให้เขาตาโตไง
เหรอ อ่า อ่า อ๋อ
ทำเป็นไม่รู้
ไม่รู้จริงๆเขาก็มองตาอย่างเดียวเขาไม่รู้หรอก
นั่นแหละที่เขาตาหวานนั่นแหละเพราะเขาใส่ขนตา
ว่าเขาตาหวานเพราะแววตาเขา
ดูแววตาแม่ก่อน ขนตามันก็มีส่วนแต่แววตามันก็มี
อ๋อ อ๋อ
คนรักกันชอบกันเขาก็มองตากันเนาะเขาไม่รักกันเขาก็ไม่มองตากันมันเรื่องธรรมดา
ใช่ ผมว่าเดินที่นี่คุณผู้หญิงน่าจะถูกใจนะเพราะมีทุกๆอย่างเลย accessory อ๋อนี่คืออะไรคุณแม่นี่คือเส้นสาย
อันนี้ที่เขาไปเป็นสร้อยอ่ะ
เป็นสายผ้า
เป็นสายผ้าเป็นที่ห้อยสร้อยเป็น
ที่เขาฮิตชอบแบบ
ที่เขาฮิต
เขาเจอร้านที่ถูกใจเขาแล้วครับเขาไปดูที่คลิปติดผมแล้ว ถ้าคุณผู้ชายมานะครับก็ต้องมีความอดทนนิดนึงเคยเป็นไหมบางทีเขาแบบอันนี้ดีไหมนี่ดีไหมเราก็ไม่รู้ไงเราก็เลือกไม่ถูกอีกถูกว่าฮะคุณแม่มีวิธีเลือกแบบไหนบ้าง
เราก็ลองใส่แล้วสวยไงใส่แล้วดูโอเคเข้ากับเราอย่างเงี้ยเราก็ซื้อแต่อันเนี้ยส่วนมากจะซื้อฝากคนมากกว่าเพราะรู้สึกอันนี้เลยวัยเรามาโตอยากซื้อให้ใครไหมล่ะ
ฮะไม่เป็นไร นอกจากของวัยรุ่นที่เราเห็นกันเยอะนะงานฝีมือก็มีด้วยอ่ะ
อย่างนี้ดูรักโลกดีนะ นะลดโลกร้อน
สีนี้สวยด้วย
เนาะ
ให้120
120เอา2 ใบ
เอาคำไหนคะมันมีหลายคำ
อ๋อมันมีคำลูก
ดูเป็นฮิปสเตอร์
อันนี้แหละ enjoy เนี่ยแหละ
ร้อยเดียว Today is a good day ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยไปอีกร้านครับ สำเพ็งมันไม่ได้มีแค่ฝั่งเดียวนะครับมันสามารถข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับอยู่ตรงที่คุย่าพอดีเลยพูดเหมือนคนเคยมาเลยนะ
มาแล้วต้องไปให้สุด โอ้โหยาวแบบวาวมากเนี่ยถ้าไปปาร์ตี้นะ มาซื้อแถวเนี้ย
การมาเดินช้อปปิ้งกับคุณผู้หญิงนะครับเราต้องจับตาเขาให้ดีๆเพราะว่าเขาอาจจะเดินแบบเปลี่ยนทิศทางโดยที่ไม่บอกนะครับผมแนะนำก่อนที่คุณจะมาเดินช้อปปิ้งกับผู้หญิงคุณน่าจะเอาโทรศัพท์เข้ามาแล้วก็แบบ add location ไว้อะ
อันนี้มันเป็นที่ติดเสื้อเข็มกลัดติดเสื้อ
เข็มกลัดใช่ไหมครับ
ดอกทานตะวันเห็นไหมล่ะทานตะวันขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับเดินมาแล้วสะดุดตาพอดีครับว่ารู้แล้วอยากซื้ออะไรซื้อไปฝากเคล่าที่บ้านพี่ครับขอกระเป๋ายูนิคอร์นเนี่ยสีอะไรดีคุณแม่
สีชมพูสิ
สีชมพูนี่ครับสีชมพูครับกระเป๋าใหญ่กว่าตัวเคล่า
กระเป๋าจะใหญ่กว่าตัวเขาไหมล่ะ
ขอบคุณครับ
น่ารักจังเลยอ่ะ
นี่เลย นี่แหละ
ไหนสวย
ผมลอง test ละเกิด
ไอ้กล่องนี่ขอดูได้ไหม ใส่ของนู่นนี่นะนี่เท่าไหร่
อ๋อมีใหม่อันใหม่ด้วยขอบคุณครับเอาอันหนึ่งอะครับ
พี่อยากได้สีแดงอ่ะ พอกลับบ้านนะก็ไปบอกว่าลุงโตฝากแต่ลุงโตไม่พกตังค์เขาถือบัตรเครดิตรูดอย่างเดียว
พี่ครับแถวนี้เขาปิดกี่โมงครับสำเพ็งครับ เดี๋ยวต้องรีบไปเดินเดี๋ยวใกล้ร้านเขาปิดแล้วเขาเก็บของแล้ว5 โมง
กลัวเขาปิดกลัวเขาปิด ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับคุณแม่วันนี้มาสำเพ็ง
สนุกมากแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่นะซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้าตอนนี้เกรงใจ
คุณแม่ไม่ได้มานานแล้วขนาดไหนครับ
ก็หลายปีอยู่
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกลัวเลยว่ามาสำเพ็งก็จะร้อนนะเพราะว่าแทบจะติดแอร์ทุกร้านแล้วอะ
ใช่เดินสบายค่ะมีหลังคาอากาศดี
แฟนรายการเขาอยากเห็นพาคุณแม่มาช้อปปิ้งไงก็เลยมา
เดินเข้าร้านไหนสะกิดเรื่อยเลยให้เดินออกเข้าได้ทุกร้านแต่พี่โตไม่ได้พกกระเป๋าตังค์มา
ถ้าแฟนๆรายการนะครับชาวเกษียณสำราญเห็นว่ามีร้านไหนหรือว่าย่านไหนที่อยากให้แม่โอ๋กับโตพาไปเที่ยวนะครับบอกเขามาหน่อยเราก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันเราอยากพาคุณแม่ไปเที่ยววันนี้ขอบคุณที่ติดตามเกษียณสำราญนะครับคุณแม่ฝากให้
ถ้าชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามขอให้สวยวันสวยคืนนะครับ
อย่ายอมแพ้ค่ะเกษียณแล้วต้องมีความสุข
บ๊ายบายครับเจอกันใหม่กับเกษียณสำราญครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ